สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับช่องคนสอเสือนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการตั้งศูนย์นะครับ โดยใช้อุปกรณ์ธรรมชาติ ผู้หญิงก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลย ในการตั้งศูนย์นะครับ แบบใช้อุปกรณ์ธรรมชาติ ผมขอเน้นย้ำนะครับ ให้เรานะครับ เข้าไปในรถแบบผมเนี่ยครับ เข้าไปในรถเลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสตาร์ทเครื่อง เมื่อเราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับ วิธีการตั้งศูนย์ง่ายๆ คือคุณหันพวงมาลัย อันนี้คือสำหรับทำคนเดียวนะครับ ทำคนเดียว อ่ะ หันพวงมาลัยแบบนี้เลย ตอนเราหันสุดปุ๊บ ถ้าเรามีสองคนเนี่ย เราก็ให้เขาจับ แต่ในกรณีเราทำคนเดียวนะครับ เราก็ปล่อยพวงมาลัยเขาก็จะคืน เสร็จแล้วเราลงจากรถเลยครับผมก็จะไปหาอุปกรณ์นะครับ ธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะไปเอาตรงแถวทางนู้นเลยดีกว่า ว่ามีอุปกรณ์อะไรที่ผมสามารถ เอาเอามาใช้งานได้นะครับ อันนี้มันงอนะ อันนี้มันงอ ผมจะหาแบบที่มันเรียวๆตรงๆนะ อันนี้ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะเอาอันเนี้ยป่ะผมจะเอานี้ไปในการทำวิธีการตั้งศูนย์นะครับ หลังจากที่เราหักพวงมาลัยไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากเรามาที่ตรงบริเวณล้อซุ้มรถนะครับ นี่เลย ผมก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างไม้นะครับ ขอให้ตรงนะ ผมก็จะกำลังเลือกนะครับ บางครั้งเราใช้มือก็ได้นะถ้าเกิดเราไม่มี อ่า ตัวตัดกิ่งไม้นะ จริงๆเราใช้มือก็ได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมจะใช้มือแล้วกันนะ ในในการทำครั้งนี้นะครับ ก็กะดูความตรงของไม้ ผมก็จะหักตรงนี้เลย หักไป แล้วเราเราก็มาไล่ความตรงของเขาก็น่าจะอยู่มาขนาดนี้นะครับ ที่ผมดูนะ อันนี้มันจะเริ่มงอแล้ว ก็เอาตรงนี้แล้วกัน มันก็จะตรงอยู่ อ่ะ สามข้อเลยก็จะได้มาแบบนี้ เห็นไหม วิธีการตั้ง ผมจะตั้งแบบนี้นะครับ คือเราจะยึดหลักตรงนี้เลย เอ่อ ตรงที่กันกันน้ำนะ ในการกระเด็นตัวนี้เลย แล้วก็ส่วน ส่วนตัวสีสีที่ เอ่อ ที่เป็นร่องๆเนี่ยนะ ผมจะเอาตัวของตรงนี้ ในการร่องตัวนี้ เอา เอา เอาร่องตัวนี้นะ มาเป็นมาตรฐานในการวัดว่าสูงตรงไม่ตรง มาดูวิธีเริ่มเลย นี่นะครับ ผมกัดตรงนี้เลย ในการหัก นี่เลยข้อตรงนี้เลย ในการหัก ผมก็จะใช้มือหักเลย นี่ ก็จะได้มาแค่นี้นะครับ ลองเทียบอีกที อืม ก็ได้มาแค่นี้ เสร็จแล้วเราไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่เราต้องเข้าไปในรถก่อน เพื่อหมุนพวงมาลัย หลังจากเราเข้ารถแล้วนะครับ ให้คุณ ให้คุณหักพวงมาลัย ไปทางขวามือ เอาให้สุดเลย เมื่อกี้เราหันซ้ายแล้วใช่ไหมสุด แต่ขอย้ำนะต้องสุดนะ เพราะว่า เพราะว่ามันจะได้มาตรฐาน แล้วเราก็ปล่อย อันนี้คือเราทำคนเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาล้อที่ข้างซ้ายนะครับ แล้วก็เอาไม้เนี่ยที่เราหักอะมาเทียบดูนะครับ นะแล้วก็มาวางนี้ ตามร่องของเขาเลย นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ คือศูนย์ก็ไม่ได้เอียงมากมาย ในกรณีที่ว่าถ้าเราทำอย่างเนี้ย แล้วมันเลยไปประมาณนิ้วสองนิ้วอย่างเนี้ยสามนิ้วอย่างเนี้ย คือต้องรีบเข้าศูนย์เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ จากช่องคนสอเสือครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม